ไข่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ตุ๋นหมูสามชั้นนะคะ กับพะโล้นะคะ ไข่พะโล้เราวันนี้จ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดไข่ลูกเขยนะคะ โอ๊ยไม่ใช่ วันนี้จะมาทำไข่พะโล้นะคะ อันดับแรกเด้อ เอาไข่มาต้มก่อนนะจ๊ะ เอาไข่มาต้มก่อน วันนี้ใช้ไข่ทั้งหมด 9 ฟอง ระหว่างที่รอไข่สุกเราก็จะมาหั่นหมูกันนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ประมาณนี้เด้อ ไข่พะโล้นะคะ หมูสามชั้น ชิ้นใหญ่ๆเลย ตุ๋นเปื่อยๆนะคะ แทนหมูที่หั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะ หมูสามชั้นนะคะ แล้วเราก็ถ่าตุ๋นนะคะ รอระหว่างไข่สุกก่อนนะคะ ไข่กำลังเดือดเลยจ้า เมนูวันนี้นะคะ เป็นวันพุธนะคะ สำหรับน้ำผงพะโล้นะคะมื้อนี้เอาสิใส่น้ำผงพะโล้อันนี้เนาะของรสดีนะคะ ผงพะโล้นี่เด้อ ถ้าเบิ่งเลยจ้า ไข่ต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มารอปอกนะคะ ระหว่างรอปอกเราก็จะมาตุ๋นหมูสามชั้นนะคะ กับพะโล้นะคะ ไข่พะโล้เราวันนี้จ้า ใส่ลงไปได้เลยในหม้อ ใส่ลงไปได้เลย นี่นะคะ เราก็จะเอาซีอิ๊วดำนะคะ มาหมักกับไข่เด้อพี่น้อง มาหมักกับไข่เด้อจ้า หมูเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็มาใส่ผงพะโล้กันเลยนะคะ ผงพะโล้ ลงไปเลย ใส่ผงพะโล้รอบแรกไปแค่นี้ก่อน ตุ๋นพะโล้นะคะ แกะ ม ใส่ผงพะโล้อีกนะคะ จะได้เข้มข้น ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่คนมักเลยจ้ะ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มผงนัวนะคะ สักนิดนึง ขาดไม่ได้ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยนิดนึง โอเค ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่เกลือด้วย ตัดสักนิด โอเค แล้วเราก็ตุ๋นหมูไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นหมูไปเรื่อยๆให้มันนุ่มๆเปื่อยๆสัก 30 นาทีหรือว่าสัก 20 นาทีจ้ะ เนาะ มา มา เพิ่มเติมนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ให้สีเขาแบบสวยๆ โอเค ตุ๋นหมูครบ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ หมูก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ไข่เลยนะคะ ไข่ที่เราหมักซีอิ๊วดำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ได้สีประมาณนี้นะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้ว ไข่ต้มที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกสัก 10 นาทีนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ ผักชีลงไป แบบเลิศๆ ฉ่ำๆ เสร็จแล้วนะคะ ไข่พะโล้ของเรานะคะ น่ากินไหม ดูหมู ให้ดูหมูนะคะ หมูเด้งๆ นะคะ เรียบร้อยค่ะ